เอามันลูก จัดการ คู่เลย ละ เอาคู่หมานอีกแล้วพี่น้องบ่าวเต้ย <laughs> กำนกมาอีกแล้วครับนี่ โอ้ ดังเถอะวะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับเช่นเก่าเช่นเดิมครับผม มื้อนี้ก็มากับบ่าวเต้ยเหมือนเดิมครับ โดนๆเถื่อครับผม ช่วงนี้ก็ มันต่อยากเนาะ มายามใดก็บ่ค่อยได้ครับก็เลยบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็มากันอีกครับค่ำๆบางหันเปิดลำโพงเบิ่งได้ยินเสียงขันอยู่นี่2ตัวครับ แต่บ่ฮู้สิสู้บ่ ลองเบิ่งครับผม มื้อนี้เอาเจ้ารวยครับกับนกหล่อของบ่าวเต้ยครับผม นี่แหละครับบ่าวเต้ย โดนๆเที่ยครับช่วงบางหันเฮ็ดหยังช่วงบางหัน เฮ็ดเฮียนนะ เฮ็ดเฮียนครับผมเลยบ่ได้มาครับ 3-4 มื้อครับ บ่าวอีสานก็บ่ได้มาคือกันครับผมไปหาใส่เบ็ด ปลาไหลครับช่วงของหัน เอ้าจังใดก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโดนๆเทื่อครับมื้อนี้ สิมีแต้มมีเชลยให้พี่น้องได้เบิ่งบ่รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปหาหางมันครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ไปกันเลยครับเดี๋ยวมันค่ำไปเฮาบ่าวเต้ย รอลุ้นรอติดตามครับผม มื้อนี้ นี่พี่น้องครับเจ้ารวยครับ ไม้แหลกครับ บ่าวเต้ยแล้วปุ่นละลงไปทางฟังพุ่นอีกครับฝากกันไป บ่าวอีสานตอนนี้ครับ รอลุ้นมื้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตั้งกล้องคือเก่าแล้วครับอากาศร้อนครับเพราะว่ากล้องสิตัด เดี๋ยวรอชมครับตอนหาเทียมีนกมาเดี๋ยวบ่าวอีสานท้าให้เบิ่งครับ รอเบิ่งพี่น้องว่าสิมานว่ามื้อนี้ติดตามรับชมครับ พี่น้องนกป่ามาแล้วครับ เจ้ารวยกำลังดึงครับผมเปิดลำโพงให้นกป่าบินมาครับ นี่ครับคือเสียงนกป่า เจ้ารวยกำลังดึงพี่น้อง เจ้ารวยกำลังดึงพี่น้อง สีลงบ่รอลุ้นเบิ่งครับ แป๊บเดียวครับนกป่ามาเลยครับ เจ้ารวยอยู่นี่ครับนี่ กำลังดึงพี่น้อง นกป่าก็เรียกอยู่ โอ้ มีหนุนพร้อมวะพี่น้อง นกป่า เอิ้นเอารวยเอิ้นเอาลูก เจ้ารวยเอิ้นอยู่พี่น้อง นกป่านี่อยู่นี่ครับต้นอยู่ค่ายใหญ่นี่นะ ลุ้นเบิ่งสิลงมา เจ้ารวยก็เอิ้นแน่บ่แน่ครับ แต่ก็เอิ้นอยู่ รอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ เจ้ารวยเอิ้นอยู่ครับ โอ้นกป่าเหนียวคือกันครับ มื้อนี้ เจ้ารวยดึงโดนแล้วเด้ บ่ยอมลงเลยครับ มันสิได้เปิดลำโพงบ่พี่น้องแบบนี้ ถ้าเปิดลำโพงก็เป็นสองเสียงครับมันแฮ่งลงยากอีก โอ้ว่ามันสิได้ง่ายบ่แม่นตัวนี้ นี่ครับนกป่าคาลมบางๆครับ ส่วนมากนุนครับ เรียกเราคู่ครับ เอาลองเบิ่งพี่น้องเจ้ารวยอีทำได้บ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเหนียวครับว่ะ เปิดลำโพงก็บ่ลงครับ พุ่นน่ะเจ้ารวยคู่อยู่ซั่นว่ะ บ่ยอมลงเลยพี่น้อง บ่เป็นตาสู้ดอกตัวนี้เบิ่งน่ะ มาไว้อย่างดีมันสิคือ เจ้ารวยคู่คู่โอก็บ่ลงเลยครับ ได้ยากแท้ซุมื้อ รอลุ้นพี่น้องรอลุ้น สิได้บ่ดอก ตัวนี้ ลงแล้วพี่น้องครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับ โอ้ยเปิดกล้องบ่ทัน ลงแล้วครับ ลงแล้วพี่น้องโอ้สวยสิลงได้ เฮ้ยมันจะติด แล้วพี่น้อง ติดแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ ท่าบักโดน ท่าบักโดนพี่น้อง โอ้ยเปิดกล่องบ่ทัน นึกว่าจะสิบ่ลง ยอยอ ยอยอยอรวยตื่น รวยตื่นพี่น้อง โอ้ นึกว่าแต่สิบ่ลงไหมพี่น้อง จักกุกบุญ ถ่ายบ่ทันพี่น้องผมนึกว่ามันสิบ่ลงปิดกล้องไว้นั่งจอบเห็นแต่ เงียบไปโดนเติบหลิวลงเลยครับ โอ้ วางได้เนาะนกตัวนี้ แข้งขาอุบ ใหญ่ครับพี่น้อง เอาลูกเอาคู่บังอ่ะรวย โอ้ยอย่าไปขึ้น จักมันยานยังไงดอกพี่น้องนกตัวนี้ คนลึงเป็นนักเทีย เอาลูกเอา ผมแหลนแห้งปวดบ่หัน เอาไป เอา ลูกเอา เอา โอ้หมานมาแล้วพี่น้องโดนเทือครับ จังสีได้ เปิดลำโพงหล่อแน่ครับเดี๋ยวรวยเอิ่นแน่ครับ สันบ่เปิดลำโพงก็บ่ลง เอามันลูก จัดการ คู่เลย ละ เอาคู่ มีอ่างครับเจ้ารวย นี่แหล้วมันเป็นนกว่องๆครับเป็นนกหยันย่านบ่ใจจักเทีย เป็นบ่ใจบ่ถึงครับนกตัวนี้ เป็นว่องๆยังไงบ่ใจบ่ได้ นกตัวนี้ แต่ก็หมานอยู่ครับมีความหมานแน่อยู่ แต้มที่11ครับตัวนี้ เจ้ารวยครับนกฝึก ยังบ่ได้ถือว่าเป็นนกต่อดอกพี่น้อง อาศัยใส่ลำโพงน้ำบ่สั่นนกลงยากครับช่วงนี้ สร้างสถานการณ์ให้มันนั่นให้มันลงน้ำครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นกมันบ่เก่งปานใดนะครับนกต่อพอเล่นได้ บ่าวเตยก็บ่รู้ว่าสิได้บ่ครับ เดี๋ยวไปหาบ่าวเตยกันนะครับนี่ครับลายเนาะ นกออกมนๆครับตัวนี้ ออกเทาๆจักหน่อย โอ้แต่ว่าเก็บขนนั่นนี่แม่พี่น้องเห็นบ่แดงๆครับขนยังก็ เขาเอิ้นว่าสร้อยข้อมณีครับมณีทองครับเบิ่งเอานะครับ นี่ครับ เสียงกลางครับมีคาล้มหนุนครับเรียกคำคู่คำครับแต่ว่าบางๆบ่หลายครับ เปิดลำโพงขึ้นเทียหนึ่งบินมานี่ครับนี่ต้นอยู่ค่ายใหญ่นี่แหละ บินมาเถียงโดนเติบครับประมาณ15 นาทีได้ครับกว่าสิลง หลิวลงมากอะ คู่ได้ข้าวหนึ่งติดเลยพี่น้องเอาหมานหมานพี่น้อง มือนี่สุดยอดอยู่ครับ ไปขออนุญาตเก็บนกเราไปหาบ่าวเตยก่อนครับผม รอลุ้นรอติดตามครับมือนี่ว่าสิได้จักแต้มครับ ไปเบิ่งบ่าวเตยครับหมานอีกแล้วพี่น้องบ่าวเตย <laughs> กำนกมาอีกแล้วครับนี่ โอ้ ดังเถอะวะ ฮะ เสียงดีอยู่วะสั่น เสียงไหนครับผม
เสียงกลาง
เสียงกลาง ของเฮากับตัวนั่นแหละ
เสียงกลางไปหาไง
ที่มันบินมาขันนั่นแหละ เสียงกลางไปหาไงวะสั่นพี่น้อง โอ้ใส่ละใส่ละ โชว์โชว์มึงกันนะ จับเบิ้งไล่ได้บ่
ได้เดี๋ยวเราไปเอารถก่อน
เออเอาเดี๋ยว นี่ครับของบ่าวอีสานกับตัวหนึ่ง บ่าวเตยว่าได้เอาถุงมาครับ เดี๋ยวจะเฝ้า เปิดถุงให้เฮาเลย
เดี๋ยวเราเอาถุงมาอยู่
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวโอ้เต เบิ้งไล่ครับ โอ้ เอาหูมันคือเป็นจังซี่
ไป
หูมันคือมีน้ำ
เขากำมังหันเดีย
โอ้ คือเป็นไล่แตกๆดีเถอะวะ เสียงดีอยู่ว่าสั่นพี่น้องของบ่าวเตย โอ้หมานคู่อีกแล้วพี่น้องมือนี่ เด็ดอยู่ครับ บ่าวอีสานก็ได้หนึ่งแต้มบ่าวเตยก็ได้หนึ่งแต้มเนาะ บ่าวเตยก็ เริ่มดังครับช่วงนี้โอ้ย พี่ซบยศน้ำนี่แหละครับเบิ้งเอาครับ ปากกอดๆครับแล้วก็โปข้างหน้าครับผม กำจนว่าออกเฮียพี่น้อง <laughs> ผมก็น้ำหาอยู่จนว่าหันนี่สัวสิพ่อกันครับ เห็นตลด นี่บ่าวเตยเราต่ออยู่หันเห็นบ่ครับนี่ต้นกระถินต้นหนึ่งครับนี่ เรียกมองได้ดีอยู่บ่าวเตยชูมือนี่ สุดยอดครับ ต่อลำโพงครับผม ใส่ลำโพงรอคือตะกี้แหละครับคือจังบ่าวอีสานเห็ด บ่าวเตยเรามาเรียนวิชาน้ำเบิดแล้วล่ะพี่น้องหมานแล้วครับหมานอีกแล้ว บ่าวอีสานกับหมานครับ เล่นลำโพงแน่เจ้ารวยเอื่อนเอาแน่ครับ พวนกโปเก่งเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะพี่น้อง ของพวกผมนี่เน้นลำโพง นกบกเก่งนะครับมานอีกแล้วครับบ่าวเต้ย เอาถุงมาอยู่เต้
แปลกว่า ฮะ
ฮะ
ไล่แปลกบ่
ไล่นกนี่แหละนกเก่านกแก่ นกดึกดำบรรพ์นกโบราณเนี่ยแหละไล่จังซี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ขนเก่าขนแก่นี่สิเป็นแหลมๆแตกๆจังซี่ครับพี่น้อง นกน่าจะหลายปีอยู่แล้วครับเบิ่งแข็งเอาโลดพุ่นนะ จนว่า โอ้จนว่าเป็นขอเป็นขอคือยังใส่กอกเลยครับเบิ่งเอาโลด เอาใส่ถุงครับผม ตีไว้เดี๋ยวยัดลงให้
เขาสั่นในนี่ดิ
ท่านไหนยัง
เด็ดปีก
โบเด็ดปีก อ๋อเด็ดปีกขึ้นไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานสิพาบ่าวเตยเฮ็ดจังซี่ล่ะใส่เอาโคนปีกมาเบิ่งกันนะ คืออยู่ ลกอีกเส้นหนึง ไปคำไปคูนเด้อบักลาเอ้ย บอกเขาครับผม
ผมไม่คุ้นเด้อ
บอกย้ำพอว่าโอ้ขอไปเลี้ยงครับผมเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ขอเอาไปเลี้ยงบ่ได้เอาไปอยากไปกินดอกพี่น้อง นี่แหละ ตัวนี้ของบ่าวอีสานครับตัวนั้นของบ่าวเตย ของบ่าวเตยน่าจะเสียงดีกว่าอยู่ครับแม่นเนาะ เสียงไหน
เสียงกลาง
เสียงกลางไปไงจังซี่ดิ
นี่คาร่มอยู่
มีคาลมว่าซั่น
คาร่ม
จัด
สี่หาค่ำ
สี่หาคำขัด โอ้ ขัดเขาวะ บ่าวอีสานก็ได้ยินแว่วๆล่ะเลยนำมาครับนำมาถืออยู่ แต่มีสองตัวหันบินไปพุ่น มาทางไหนวะเห็นบ่ มันบินไปพุ่นละสองตัวหันลงไปพุ่น ด้านหลัง
อันนี้เก็บบ่วงอยู่
จังสันเขาต่อถ่ายอยู่นี่เด้อหัน นี่ เฮ้ยจะไปใส่อีก บ่ได้ยินเสียงนกเลยบัดนี้เงียบกิ๊บ ทางอื่นมีบ่ ตอนต่อ
ขันอยู่ฝุ่นเด้แต่ว่ามันบินมาเขาได้ปุ๊บมันบินมาทางฝุ่นอ่ะจับตัวนี้แหละแต่ว่า
จับอีก อ๋อ เอาถาบ่าวเตยกันพี่น้องบ่สั่นกับบ่าวอีสานสิลงไปนี่เห็นมันบินไปสองตัวครับว่าหั่นคู่หนึง ลงไปนี่ล่ะเดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ จังหวะถาบ่าวเตยเนาะ ลองเบิ่งครับผม ไปจากไม้ครับขี่ตะเวนก็ยังได้อีกอยู่ ไปรอลุ้นครับผม บ่มีนกมาเลยครับหมายสองพี่น้อง คุณมาคันอยู่ด้านในมันครับบ่ออกมาเลยครับต้องนำไปมือหลังครับผม หมองนี้บ่แม่นทินนะครับ บ่าวเตยแล้วก็รออยู่รถพุ่นละเดี๋ยว บ่าวอีสานขอกูกันครับผม เดี๋ยวไปหาบ่าวเตยครับ ก่อนสรุปคลิปครับหมานอยู่ครับมือนี้ ขอเก็บบ่วงแป๊บนึงครับ โอ้บ่าวเตยมาแล้วพี่น้องขี่รถมาหับเลยครับ โอ้ มาพร้อมเชลยเสียงได้บ่
เสียงกลาง
เสียงกลางครับ เสียงกลางขึ้นใหญ่ว่าซั่น คู่ออกคู่อ่าง มีบ่
มันมีคำหรือสองคำเลย
มีคำสองคำว่าซั่นพี่น้องมีอ่างพร้อมครับ ของบ่าวเตยเนาะ ของบ่าวอีสานบ่มีครับแต่ว่าคาล้มนี่หนุน มีเหลียกคำคู่คำอยู่ครับ ได้ล่ะแกะไม่เบิ่งครับผม นี่ ของผมสิเป็นลายใหญ่ๆกว่าของบ่าวเตยครับจักหน่อยนะครับ เสียงกับเสียงกลางคือกันตัวนี้ แต่ว่าก็หน่อยขึ้นกลางครับบ่ได้ถือว่า ใหญ่นะครับ กลางละกลางขึ้น นะครับผม
แต่ว่า มันคือจังตัวที่เราเห็นอยู่ข้างถนนวะ
ตัวไหน
ตัวเล็กตัวที่ว่าลูกมันไหม
ขาวๆนะ นกเป็นมนๆเนาะแถวนี้เนาะ แต่ลายข้อของบ่าวเตยนี่ที่จัดเลยครับ เป็นแต่ คาลมเด็ดอยู่ ตามฟังเบิ่งแววๆมันลมมันพัดลงไปเนาะครับมันเลยบ่ค่อยได้ยินครับผมบ่าวอีสานว่าได้ยินมีคาลมอยู่ เสียงกลางครับไปใหญ่ของบ่าวเตยได้ นกก็งามอยู่พี่น้อง ที่ดีลายที่ดี นกแบบนี้ต้องเป็นนกเก่านกแก่ครับนกโดนแล้วครับนกโบราณครับผม ก็ถือว่าหมานเนาะคลิปนี้เนาะ ช็อตนี่ยังก็ ตอนนกเขานกยังก็บ่ได้เห็นดอกพี่น้อง กล้องมัน เริ่มสิห่างครับก็ขออภัยน้ำครับผม บ่าวอีสานกับบ่าวเตยบ่เคยเฟกบ่เคยสร้างภาพอยู่แล้วครับผม บ่เคยเอานกมาโอ้ติดครับบ่เคยเห็นจังซั่นครับผมเบิ่งจากลายนกแต่ละตัวครับเปรียบเทียบใส่กันโลดพี่น้อง บ่มีลายซ้ำกันครับผมลองเบิ่งเปรียบเทียบสังเกตเบิ่งครับผม กล่องมันก็ตั้งบ่ได้ครับหน้าแล้งช่วงนี้ขออภัยน้ำครับผมเดี๋ยวกำลังหาเงินซื้อไม้ครับค่อยว่ากันนะครับ จังใดได้เห็นแท้เห็นภาพแท้ครับผมเห็นช็อตสิเฮ็ดปรับปรุงให้มันดีครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะบ่าวเต้ยเนาะ
แม่น
ถือว่าหมานครับต่อนกหนาแรงนี่ถือว่าโอ้คันบ่ถือหม่องอีหลีนี่ได้ยากครับผมต้องต่อให้มันถือหม่องที่ นกป่าหวงอีหลีครับจังสิได้ครับมันจังสิสู้ ถ้าสู้ก็สู้อย่างยากอยู่ครับผมนึกว่าแต่สิบ่ลงครับ ผมถ่าโดนเติบจังลงครับผม ของบ่าวเต้ยก็โดนเติบมันบ่
โดนเติบ
มันโดนก็ของผมอีกครับของบ่าวเต้ย เอ้าก็ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้แล้วครับผม ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ